สวัสดีนะครับ นี่คือ ATM TV ครับ เมื่อเทปที่แล้วเนี่ยเราอยู่กับจาทาววันนี้ครับผมยังอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็มาเจอกับอีกหนึ่งศิลปินที่ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนเนี่ยรู้จักตอนนี้อยู่ใกล้ๆผมแล้ว สวัสดีพี่เอ็มด้วยครับ สวัสดีครับโอ้โหปิดหน้าปิดตา
โอ้โหมาเช้าเลยครับตื่น
เป็นไงพี่ ตื่นยังพี่
ตื่นแล้วเนี่ย
ตื่นแล้วนะ เหมือนพี่แบบ <laughs> ต้องอยู่ต้องอยู่กรุงเทพอะอยู่ในคลับอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงโอ้โหนี่คือแบบ มันบ้านทุ่งเลยพี่
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยอยากมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนานแล้ว
ครับ
แล้วก็ก็ลืมลืมไปในการ ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองทำมาหากินทำนู่นทำนี่ แต่พอมาวันหนึ่งมันมีจุดเปลี่ยนก็คือในเรื่องของ
ฮะ
อ่าภาระในเรื่องของเอ่อเรื่องสัตว์เพราะฉะนั้นผมจะอยู่กรุงเทพอาจจะยากขึ้น
<laughs> ครับ
แล้วก็เรื่องการทำงานศิลปะด้วยแหละ
ครับ
ที่ผมอยากจะทำให้มันเข้มข้นมากกว่าเดิม
ที่ผมมาเนี่ยเตะตาเลยก็คือตรงจุดนี้ฮะ
นี่อ่ะตีนเลยเนี่ยครับโอ้ไม่ใช่เออ
เราเรียก เราเรียกงานนี้ว่าอะไรพี่ อธิบายนิดนึง
แล้ว อันนี้ชื่อน้องคอปเตอร์ครับ
น้องคอปเตอร์
ครับ
เขาคือหมูใช่ไหมเท่าที่ผมดูคือหมาเหรอ
คือหมา หมาใช่ก็คือหมาชิวาว่าเราทำแบรนด์ชื่อโกเอ็ม Family
อ่า
ในโกเอ็ม Family ก็จะมีเนี่ยเยอะหลายตัวเลย
ครับ
ก็คอปเตอร์ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นข้างบ้านก็มีอีกนะ
อ่า อ๋อคือบ้านพี่มันลึกเข้าไปใช่ไหม เห็นละเห็นละ เห็นงานข้างในละข้างในต้องเป็นหมู
มีหมูอีกไม่ได้ทำสี
ข้างในเป็นรูปปั้นหมูเอาละครับกลับมาในโซนนี้นะครับกับ ATM TV นะฮะ
เดี๋ยวอนาคตมันจะเป็นร้านผมเป็น shop ขาย ผลิตภัณฑ์ที่ผมออกแบบจริงๆอ่ะ ใต้งานเนี้ย
ฮะ
secret เลยรู้ป่ะ
คืออะไรอ่ะ
ถ้าบอกไปบรรดาพวกเก็บของเก่าจะด่าผมทันทีคืองานของศิลปินตอนนั้นผมไปซื้อผมไม่รู้เว้ยผมโง่
เอาเหรอ
เขาเป็นผลงานที่เคยเห็นนี่ป่ะที่เขาทำ polka dot เยอะๆเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นหน้าม้า
อ่าฮะ แล้วเป็น อ่าจุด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 
เออเนี่ยแหละงานเขาไม่รู้อันนี้เป็นเพราะความ
อ่าอ่า
ไม่รู้แต่ก็ทำเป็นงานศิลปะก็เป็นสไตล์เราผมก็ไม่ได้ไปยึดติดอะไรหรอกว่ามันจะ
เออ
เป็นอะไรของใครอะไรยังไงเนี่ยตอง นะ
เออ ครั้งแรกที่ผมเห็นเลี้ยงสุนัขกับแพะร่วมกัน
เหมือนเวลาเลี้ยงอะไรแล้วอยากจะแบบเชื่อว่ามันอยู่ด้วยกันได้
ครับ
ปุ๊บแล้วเราก็อ๋อเห็นเขาทำอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บเออมันอยู่ด้วยกันได้ก็เลยมีความเชื่อบ้างก็เลยเนี่ยเลี้ยงหมูอยู่กับแพะหมาอยู่กับแพะหมูอยู่กับหมา
<laughs> ถามตรงๆเลยอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่เนี่ยอาชอบที่จะมาอยู่แบบนี้มากกว่าครับ
จริงๆอย่างที่บอกไม่ได้มีอะไรแรงบันดาลใจอะไรมากเขาเรียกว่าชีวิตมันดำเนินไปตาม ล่องคะนาของผมอะ
อ่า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 
ชีวิตทุกคนอาจจะมีร่องแล้วก็มันช่วงนี้ดินมันขยับไปอย่างนี้คือปัญหาชีวิตมันก็อาจจะปุ๊บไหลเนี่ยมาอยู่จนที่นี่เพราะว่าอย่างเรื่องสัตว์
ครับ ครับ
พอมาอยู่ที่นี่มันก็ต้องทำเพราะฉะนั้นจะทำอะไรได้ได้ดีเท่ากับทำงานศิลปะต่อละไอ้ได้ของร้องเพลงหรือวงการบันเทิงโอเคดีไหมดีใช่มาเราจะมีเวลาในการ
ครับ อ่า
เหมือนมันมันดีประมาณหนึ่งแต่ผมก็ยังอยากทำเพลงเพราะว่าจริงๆที่ทำไม่ได้ว่าเงินเป็นตัวแปรก่อน
ครับ ครับ
ที่ทำในชีวิตทำงานพวกนี้ใจรักก่อนเพราะว่าถ้าใจรักมันถ้าใจไม่รักมันจะไม่มีการพัฒนา
ใจรัก
ร้องเพลงก็เป็นงานศิลปะแต่ก็เป็นอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่งที่จะถ่ายถ่ายทอดถ่ายทอดไม่เหมือนกันไงงาน
ครับ
paint ก็จะถ่ายทอดที่มัน เต็มเต็มเลยแต่ถ้าเป็นงานเพลงก็ต้องอ้อมๆเพื่อจะบอกคน
อ่าอ่า อ่า
เพราะว่าถ้าไปบอกคนเต็มๆจะกลายเป็นเพลง underground หรือที่มันแบบ
เข้าใจหนักเกินไป
มันหนักไปที่คนทั่วไปจะรับไม่ได้เพราะฉะนั้น
ใช่ฮะ
อะไรที่เป็นอย่างนั้นจะเก็บมาใช้งานศิลปะ
ครับ
ถ้าจะไปร้องเพลงว่าโอ๊ยใจอย่าอย่าฆ่าอะไรจะเป็นซีเปียซึ่งแบบ
ครับ เออ
มันแรงไปสำหรับเราซีเปียได้แต่ Buddha Bless อาจจะแบบไม่ใช่แนวไม่อยากตายได้ยินไหม
เออ เออ เออ
ไม่อยากตายมันเป็นซี Buddha Bless ไม่ได้
ราชบุรี ทำไมพี่ถึงเลือกที่เนี่ยครับ
พอจะมีปัญญาที่จะ ซื้อที่นี่ได้ครับ
อ่า
ที่จะกู้ธนาคารแล้วก็ซื้อได้ นะคือตอนนั้นทำก็เริ่มเริ่มอยากได้พื้นที่ใหญ่นอกจากหมาอีกอย่างนึงคือเราอยากจะ
ฮะ ครับ
เพ้นอยากจะอะไรอยากจะพ่นอยากจะอะไรที่มีพื้นที่ทำงานทำตุ๊กตาทำนู่นนี่
ครับ
ที่เราฝันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องสองไร่โจทย์ไว้ก่อน
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ที่นี่มันก็ตอบโจทย์มันก็ไม่ได้ต่างจากเชียงใหม่มากในเรื่องของศิลปะเพราะว่าจริงๆแล้วมาอยู่นี่บอกได้เลยว่า
อ่า
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีบ้านของศิลปินบ้านนักวาดรูปช่างปั้นช่างสารถักทอฟุกเลยมาอยู่ในเมืองศิลปะอ้าวอย่างนี้ก็
ครับ
ดีใจนะเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าอ่ะเราก็อยู่ถูกที่ถูกทางนิดนึงไม่ได้ไม่ได้วางแผนไว้อืม
ครับ ฮะ แล้วมุมมองความสุขอะพี่ พี่คิดว่าการที่พี่เปลี่ยนแปลงบทบาทมาอยู่ที่นี่ พี่ได้ความสุขอะไรที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นฮะ
ก่อนหน้านี้พี่เคยกำลังคุยกับ แฟนกับเพื่อนอยู่เหมือนกันเมาส์กันไว้
อ่า
แม่งมีความสุขไปอ่ะไปถ่ายรายการพิธีกรถามหรืออะไรเงี้ย
ครับ
มีความสุขไหมทำอย่างเงี้ยตอนนั้นตอบได้ไม่เต็มปากว่ามีความสุขหรือเปล่าจริงๆทุกวันนี้ก็มีความทุกข์ด้วยมันปนๆกันไปแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
ไอ้สุขชัดๆเนี่ยเหมือนแบบมีความเห็นเห็นว่าไปมีแสงของความสุขบ้างคือตั้งแต่มีที่เนี่ยเริ่มเริ่มมีประกายเพราะว่า
อะฮะ
เราได้ทำงานศิลปะเต็มที่
ครับ
แล้วก็บรรดาลูกๆเรามันมีที่พำนักพักพิงที่แบบ
อืม
มันถูก ที่เราแบบเคยคิดไว้ว่าเอ้ยมันอย่างเงี้ยมันสบายถ้าสำหรับมันอะไรเงี้ย
เราเห็นเขามีความสุข เราก็มีความสุข
ใช่พวกนี้คือเราวาดรูปมันเราอยากให้สัตว์เนี่ยสามารถมา
นี่โห
วาดอยู่กับเราได้
สุดยอดนะตัวเนี้ย
ไอ้คุณพี่เออมัน
ไอ้งี้เขาเรียกว่าอะไรพี่ อยู่เป็นไหม
แม่งอยู่แม่งไม่เป็นเพราะว่าแม่งมีชอบแอบกินสีคือบางทีก็จะปล่อยวาดรูปในสตูดิโอก็จะ
อยู่ <chuckles> อ๋อ <chuckles> อะฮะ
เพราะนี่มันคือแรงบันดาลใจผมอะ
ครับ
คือบางทีบางทีมุกที่เราจะเอาไปวาดรูปมันออกมาจากพวกอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ไอ้นี่ชอบหน้าตาอย่างนี้มันพิมพ์อยู่การกินอะไรเราก็จะจำตรงนั้นไปวาด
เออ
character ผมถอดออกมาจาก shape พวกนี้จริงๆนะผมเป็นคนน่ารัก
ๆ ครับ
คือจริงๆผมหน้าหน้าเลวแต่ว่าลึกๆผมมันน่ารักเพราะผมชอบ
อาๆ <chuckles>
เวลาผมไปเที่ยวอะไรเงี้ยไป จตุจักรไปนู่นนี่ไปญี่ปุ่นไปอะไรที่มันมีของที่มันแบบเล็กน้อยร้านเลินหรือพวกอะไรที่มันน่ารักแพ็กเกจจิ้งผมจะจำผมแบบ
อ่า
เออมันน่ารักอย่างนี้
คือลึกๆเราเป็นคนกุ๊กกิ๊กว่างั้น
เป็นคนกุ๊กกิ๊กดุกดิกดุกดิกเคาน์เตอร์ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
กุ๊กกุ๊กกิ๊กว่างั้นอันนี้ ข้างหลังตรงนี้นี่ที่แพะขึ้นไปนี่เดี๋ยวจะเป็น
ร้านน้ำปั่นมุมกาแฟครับใช่ครับผมก็
ร้านน้ำปั่นใช่ไหม อ๋อคือที่พี่บอกเราไว้ตอนแรกเดี๋ยวเราจะมี
ร้านมังเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยแหละ
ร้านกาแฟ
เนี่ยพี่จะมาเนี่ยมันยังไม่เสร็จพี่ก็เลยยังไม่ได้วาดรูป
คือตรงจุดนี้ที่เรานั่งอยู่เลย
จุดเพราะว่าจริงๆต้องซื้อให้ให้หมูแพะกินอยู่แล้ว แล้วคราวนี้เราก็ ถือว่าผมเอามาแบ่งให้เอ้ยไม่ได้เอามาแบ่งเว้ยซื้อของดีจริงๆซื้อของดีด้วยผมเลี้ยงผมใช้ของดีก็
อ่า เกือบเกือบละเกือบละ อ่า
อ่ามาแบ่งล็อตเล็ดให้ทำขายด้วยมะพร้าวมะพร้าวอะไรนี่ที่นี่เจ๋งมากแหมคนเยอะมากด้วยแหมจะมีคนมาป่ะเนี่ย
ฮะ มันต้องมีสิพี่มันต้องคนเยอะมากมันต้องวางแผนไว้ก่อนว่าเราจะเอาลูกๆเรา
ก็กะจะเปลี่ยน
ไว้ที่ไหน
อันนี้มากินนี่ผมก็เดี๋ยวจะมี tip box ให้สำหรับพวกหมาๆด้วย
อ่าอ่าอ่า
ผมจะหาตังก็คือทุกวันนี้มันค่าหงค่าอาหารเนี่ยก็ว่าจะ เอารายได้ตรงเนี้ย
ครับ
มาหมุนเพื่อจะซื้ออาหารต่อเดือน
อืม
มันโอ้โหมันมหาศาลอยู่เหมือนกันไม่ไม่รวมโอ้โหค่ายงค่ายาเยอะเพราะฉะนั้นก็มันต้องมีธุรกิจที่ให้มันหมุนเวียนละ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ฝากโปรโมทด้วย
ป่ะเดี๋ยวเราให้พี่เอ็มนะครับพาไปดูด้านในนิดนึงข้างในมีบ้านน้องหมา แล้วก็น้องหมูโอ้โหตัวใหญ่มาก
ไอ้นี่พิกาโลอันนี้โงกุลก็มันโงกุลมีกุลไงที่มีบ้านมีหมูป่าที่บ้านที่กรุงเทพอีกชื่อพิกุล
อ๋ออ่ะฮะอ่ะฮะ พิกุล
พิกุลแล้วก็โงกุลก็เลยเอ้ยพิกาโลมีพริกพริกกับหมู
พริกก็หมู
ก็โงกุลกับพิกาโลนี่บ้านชั่วคราวเขานะจริงๆบ้านเขาอยู่นู่น
ฮะ
อยู่ด้านบ้านนู้นบ้านหมู
อ๋ออันนี้คือบ้านหมู
ใช่บ้านหมูออกแบบเองนะเนี่ย
นะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านหมูดีกว่า
เฮ้ยนี่มันรายการเอ่อตีท้ายครัวป่ะเนี่ยอันนี้นี่
อันนี้คือ
นี่บ้านห้องหมู
อ๋อ
นี่เป็นส้วมซึมของหมูเนี่ย นอนนี่เราก็
<laughs> ก็คือ
วางลงมานี้ได้เลยเอ๊ะนี่มันตีท้ายครัวจริงๆนะเนี่ย
บ้านน้องหมา <laughs> เราเจาะลึกเลยครับ โอเคครับกลับมาในโซนนี้ก็เป็น
โซนนี้
สตูดิโอทำงานของพี่
ใช่ห้อง
อันนี้เป็นงานชิ้นเล็ก
น่ารักมากเลยแต่ว่าลื่นเลือดมาเนี่ย
อืมอันนี้คือความหมายอธิบายหน่อยพี่
หางของหมู
อ๋อ
ใช่
ผมมองเป็นเหมือนแบบ ลูกตาเยอะๆของอะไรสักอย่าง
อันนั้นชอบอันนี้ชอบนะเพราะว่าพี่ก็บางทีคนมองภาพพี่ก็ไปตีโอ้ยเหมือนนี่นี่นั่นชอบสนุกดีจริงๆอันนี้มันก็ค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันก็คือเป็นเหมือนแบบ
อ่าอ่า ตีเป็น อย่างอื่นใช่ไหม ครับ
เป็นตัวแทนของเราบรรดาหมู่มวล ลูกหมูที่ต้องถูกขีบหางอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืม
นะครับมันก็จะมีความแบบ เบียดเสียดยัดเยียดหนาแน่นในในอารมณ์นั้นมันคงเป็นโมเมนต์ที่น่าจะทุกข์ทรมานอยู่เหมือนกันใน
อืม อ่าฮะ อืม
ในความถ้ายังมีชีวิตและเป็นสิ่งมีชีวิตนะอ่ารูปนี้ก็จะเป็น
ครับ อืม
กำลังเขียนอยู่ฮะก็จะเป็น
ฮะ
เป็นซีน้องซีพีกับแอร์
อันนี้คือน้องซีพี
ใช่อันนี้ก็เป็นโงกุล
โฮกุล
ใช่จริงๆแล้ววันนี้มันดูบี้
อ๋อมันแปะกับกระจกเนี่ยเหรอ
เออเหมือนแบบเนี้ยเออ
อ๋อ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 โอเคโอเค
เออ อันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเวลาเราไปเดิน ซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆแล้วเขาอยู่ในตู้อะไรเงี้ย
ครับ อ๋อที่พี่บอกตอนแรกอันนี้เป็นงานเก่า งานเก่า
งานงานชุดเก่าที่เป็นช่วงนั้นวาดขาวดำวาดอะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ยต้องมีสีทองอยู่ใน
ต้องมีสีทองอยู่ในรูป
งาน คือเราอยากให้ศิลปะมันอยู่รอบตัวเราคือทุกวันนี้อยู่ที่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรที่มาทำงานเนี่ยเขาเป็นคนทำงานศิลปะแล้วก็ตอนนี้เท่ากับรอบตัวผมมีแต่คนทำงานศิลปะคราวนี้ทำอะไรมันก็
ฮะ ครับ อืม
สนุกในเรื่องการทำงานจะทำอะไรขอให้มันให้มันเป็นอาชีพแล้วก็มีความสุขกับอาชีพนั้นๆถือว่าโอเคแล้วช่วงที่ทัวร์หนักๆก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยก็อ่ะไปร้องเพลงร้องเพลงทำนี่นั่นทำอะไรกับเพื่อนแต่ว่าเราก็คิดเรื่องงานศิลปะตลอดเวลาเราพกสมุดสเก็ต
ครับ ครับ ฮะ
เล็กๆตลอดทำต่อเนื่องมันจะได้อะไรกลับมาแต่จะถามว่าเราเป็นศิลปินไหมเราก็ไม่รู้เพราะเราก็ เราก็กินข้าวกล่องเนี่ยข้าวศิลปินไปถ่ายหนังเนี่ยห้องพักศิลปิน
เออเออ อ่า ครับ
มันก็ไม่เห็นจะเป็นไม่รู้ว่าศิลปินยังไงบางเพราะบางคนเขาจำหน้าเราไม่ได้เราแม่งกลายเป็นยาจกทันที
ผม เออ
แต่ถ้าเดินไปบ้านป้าเดี๋ยวนี้เขาไม่รู้ว่ามึงเป็นใคร
อ่า อ่า
อ๋อมึงย้ายมาอยู่ใหม่เหรอไอ้หนูมึงเป็นศิลปมึงอะนะศิลปิน
อ่า นะครับก็ฝากติดตามพวกเรานะฮะนี่คือ ATM TV วันนี้ขอบคุณพี่เอ็มด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ